ร้านเจ้โหดค่ะ วันนี้จัดส่งอนาคอนด้าให้พี่โน้ตนะคะ จังหวัดสุโขทัยก่อนหน้านี้พี่โน้ตเคยสั่งมาแล้วนะคะหนึ่งชุด ติดใจค่ะ สั่งเพิ่มอีกหนึ่งชุด หก นิ้วค่ะ และเพิ่มเพลาอีกหนึ่งเส้นนะคะ ส่วนลูกค้าคนที่สองค่ะ พี่ลีร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำนะคะ ก็สั่งเครื่องอ่าสิบสามแรงสตาร์ทกุญแจพร้อมอนาคอนด้าหกนิ้วนะคะ ครบชุดค่ะ สายอีก ยี่สิบ เมตรนะคะ สายพานน้ำมันจระบีแถมให้ครบจบพร้อมใช้งานค่ะ สตาร์ทเครื่องก่อนจัดส่งให้ทุกครั้ง ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเช็คของให้ก่อนส่ง อันนี้เพลาของพี่โน้ตนะคะ ส่งวันเดียวกันค่ะ คือวันที่ ยี่สิบสี่ วันนี้นะคะ จัดส่งให้เรียบร้อย เจ๊ก็มาทำคลิปทำวิดีโอให้ดูว่ามีลูกค้ากล้าซื้อสั่งเอาไปใช้จริงๆนะคะ ถ้านับรวมก็พี่โน้ต ร้อยสามสิบเจ็ด ส่วนพี่ลีก็คนที่ร้อยสามสิบแปดแล้วนะคะ มีคนกล้าซื้อใช้ค่ะ